สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Vespa นะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิปรีวิว New Vespa รุ่น จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์โฉมใหม่ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเครื่องยนต์ i-get นะฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาชมรถรอบๆคันนะครับพร้อมกับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ติดระบบไฟกันฮะ คันนี้อยู่ในรุ่นบอดี้ใหญ่นะฮะ จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมือแรกออกศูนย์นะฮะเอกสารครบพร้อมโอนรถสวยไม่ล้มไม่ชน ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยังไม่ได้ลงถนนเลย มียางรองพื้นให้นะครับตัวนี้โลโก้พลาสติกยังไม่แกะนะฮะกุญแจมีให้สองดอกครบพร้อมกับรีโมทนะฮะรถสวยวิ่งน้อยเลขไมล์ที่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรุ่นนี้มี auto start นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี สวยๆเลยนะฮะ ยางใหม่หน้าหลังนะครับ เปลี่ยนเป็นฟุตลิฟต์ให้นะครับ สวยๆเลยนะฮะใหม่ๆเลยน้ำมันเครื่องถ่ายให้ใหม่นะครับน้ำมันเฟืองท้ายใหม่นะฮะน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายให้เต็มระบบทั้งหมดแล้วนะฮะลูกค้ารับรถไปสามารถใช้รถได้เลยนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆเลยสำหรับ จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ i-get นิ่มมากครับรุ่นนี้ขับในเมืองได้ขับต่างจังหวัดได้ดีเลยนะฮะเอามาที่ระบบไฟกันไฟสวยๆเลยไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวหน้า ด้านซ้ายนะครับไฟเลี้ยวหน้าด้านขวานะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟสูงไฟต่ำ ดูท้ายกันบ้างนะไฟเลี้ยวด้านขวาซ้ายนะครับไฟท้ายไฟสวยเลยเป็น แอล อี ดี เหมือนกันวงแหวน แอล อี ดี สวยๆนะไฟเลี้ยวด้านซ้ายท้ายติดครบนะครับไฟเบรกหนึ่งดวงสองดวงอ่าไฟแสดงสถานะหน้าจอติดครบใช้งานปกติปุ่มโหมดนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นเปิดเบาะไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ยูบ็อกใหญ่ๆเลยใส่หมวกกันน็อกได้นะครับเครื่องยนต์ใหม่เลยนะฮะเครื่องเดิมศูนย์นะครับมาเติมโรงงานอยู่ครบเลยนะฮะใหม่ๆเลยอันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากนะครับริ้วรอยทำการใช้งานเบื้องต้นทั่วไปนะฮะรถไม่ล้มไม่ชน เครื่องนิ่มๆเลย จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์สีขาวนี่มาอยู่ไม่นานนะฮะท่านใดสนใจนะครับรีบจองแนะนำไปไวแน่นอนนะครับรุ่นนี้เป็น auto start นะฮะเครื่องยนต์ร้อนก็จะดับเองนะครับ อ่าไม่ต้องไปสตาร์ทใหม่แค่บิดคันเร่งนะครับ ก็จะเครื่องยนต์ติดเองนะครับพาชมเอกสารนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับตัวนี้เป็นภาษีหกเจ็ดไม่ขาดนะฮะเวสป้ารุ่น จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ i-get นะครับรุ่นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้เป็นสมุดคู่มือรับประกันศูนย์นะครับ รับประกันสามปีหรือว่าสามหมื่นกิโลนะคันนี้ซื้อกลางปีหกสี่สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นสมุด manual คู่มือนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น starter kit นะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับบัตรประชาชนลูกค้ามอบอำนาจนะครับ ตัวนี้ผมมีโปรให้นะฮะตั้งราคาไว้สองราคานะครับรถเดิมอย่างที่รีวิวไปนะครับแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับเมื่อสักครู่ได้เห็นตะแกรงท้ายนะตะแกรงท้ายศูนย์นะครับเดี๋ยวติดให้ด้วยเลยนะครับพร้อมกับชิวหน้านะฮะชิวหน้าเป็นทรงสูงแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ติดอยู่ในรุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้านะครับของใหม่นะครับติดใหม่ให้เลย มีตะแกรงมีชิวหน้านะครับจำหน่ายราคาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อเองแพงกว่านี้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงแท้ศูนย์นะฮะอันนี้มีบอก max load นะครับก็คือรับกี่กิโลได้นะครับพร้อมกับชิวนะครับส่วนท่านใดต้องการรถเดิมนะครับก็จำหน่ายที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับเลือกได้เลยนะฮะสนใจนะครับดูรถที่ถนนชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางมีค่ามัดจำรถนะครับ ค่าขนส่งก็ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นนะฮะโทรเช็คพื้นที่ในการจัดส่งได้ส่วนกทมและปริมณฑลจะส่งให้ฟรีนะฮะ แนะนำระวังมิจฉาชีพนะครับก่อนซื้อรถแนะนำวิดีโอคอลมาดูรถนะฮะนี่มิจฉาชีพนะครับไม่มีรถให้ท่านดูแน่นอนนะครับตอนนี้ระบาดหนักมากนะครับ ก๊อปรูปรถไปขายหลอกกินเงินมัดจำอย่างเดียวเลยนะฮะวิดีโอคอลมาก่อนก็ได้นะครับมาให้ดูรถตัวจริงนะครับ แล้วท่านค่อยมัดจำได้เลยนะฮะโอเคฝากเบอร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับ จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์นะสนใจติดต่อที่ ศูนย์หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง iD Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง ดูรีวิวรถสวยได้ที่ Daddy Vespa ช่อง YouTube นะฮะหรือว่าจะ search Facebook Daddy Vespa ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบรีวิวนะฮะ จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์สวยไว้เพียงเท่านี้นะฮะไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อไป สวัสดีครับ